เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ ก็ part 3สร้างบ้าน part 3กันนะครับ อันนี้ก็คือแปลงผัก เรื่องวุ่นวายจากเมื่อวานเอง ปลูกให้หมดก่อนดีกว่า ให้ผมปลูกไม่หมดเหรอเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้ว อ๋อ ผมรู้แล้วผมสร้างอะไรดี เป็นบ้านเก็บอุปกรณ์ตักปลา ครับเดี๋ยวผมข้ามไปเตรียมอุปกรณ์เลย ผมเตรียมเสร็จแล้ว ผมก็จะสร้างก่อนเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลก ผมจะสร้างไหนดีอะ เอาตรงนี้แล้วกัน โอ้โห 3 4แล้วกัน ผมจะสร้างแบบหลังจิ้วจิ้ว มันจิ๋วจริงเหรอเนี่ย อันนี้มันเว้นกัน1 2 3จะวางตรงนี้แล้วกัน โอ้ วางทำไม5บล็อกนี้ วางแค่4บล็อกก็ได้ 1 2 3 4 1 2 3 4 4 1 2 3 4 เอ้า อ๋อ ผมข้ามดีกว่า ผมข้ามเรื่องวุ่นๆดีกว่า
เออเดี๋ยวเราก็แช่มั่งเราก็แช่เป็นชั่วโมง
อ่ะ ผมข้ามมาเยอะแล้ว ผมจะเอากระจกก่อน
แล้วนี่แล้วกะทิใส่ไป นึ่งแบบนั้นใส่ไปเข้ากับ
ถ้ามีเสียงอะไรผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ
แล้วก็จับแบบนั้นน่ะเนาะ
ตอนนี้ก็ประมาณ 2 นาทีแล้วนะ
แต่กะทิน่ะใส่เกลือใส่น้ำตาลหน่อยนะ
ครับ ก็
เออ
เอากระจก
ลองเป็นข้าวเหนียวมูนไหมลองดู
ผมหากระจกไม่เจอ
ลองดูสักกระป๋องนึงนะ แต่เป็นข้าวหลามเป็นนะมันเป็นข้าวหลาม
อยู่ไหนอะ เอ้า อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อันนี้แล้วกัน
นึ่งทำแบบนั้นน่ะจะเป็นข้าวหลาม แต่ เออนึ่ง
ชึบชึบ
ข้าวหลามก็ทำอย่างนั้นแหละ กรอกแต่เอาไปปิ้งไง
ประมาณนี้
แต่นี่เราเอาไป
มานี่มานี่ มานี่
เวฟอะไรอย่างนั้น
อ่ะ
แต่ยังเอาไปนึ่งในแม่ก็เคยทำนะ
รอดไหมเนี่ย
ไปนึ่ง ใส่ซึ้งก็เหมือนกันแหละเค็มๆมัน
ประมาณนี้ผมจะสร้างเป็นบ้านหลังเหลี่ยมๆ
ข้าวเหนียว แต่เม็ดมันก็จะไม่ค่อยสวยไง เม็ดมันก็จะขัดหัดหัดอะไรเงี้ย ถ้ามูลเรามานั่นน่ะมันจะเม็ดสวย
เอ้าผมลืมพูดขอโทษนะ โอ้ผมลืมพูดไปได้ไงเนี่ย ขอประทานโทษอย่างสูงเลยครับ ตอนนี้ผมก็ จะอะไรต่อดี วางกล่อง วางกล่อง กล่อง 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 ไง ชึบ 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 แล้วก็ตึ๊บ วางไม่ได้อีก ประมาณนี้ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้ นี่ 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 ก็ นี้แหละ ที่เก็บ มันห่างจากบ้านเราไหม ก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ประตู ประตูแล้วผมก็จะเอาสแตร์มาด้วย ประตูสปูนแล้วกัน แล้วก็บันได ก็ งี้ ก็จะมาตกแต่ง ได้อยู่นะเนี่ย นี้แหละ แล้วก็ จะเป็นที่ราบแล้วกัน ก็ประมาณนี้ ผม เอาบล็อกหญ้า กันบล็อกหญ้า ผมไม่รู้ว่าจะมี part 4หรือเปล่าก็ติดตามชมนะ นี่ ชึบชึบชึบ ก็ประมาณนี้แหละครับ part นี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย